Good morning, class and the student who are watching on D L T V now. สวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ Welcome to our English class of third grade. I'm glad to meet you all in this term. I hope you enjoy when you study English. ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกๆคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ สาม คุณครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะสนุกกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ My name is ปิยวรรณรุ่งอยู่ทอง My nickname is แพร นักเรียนทุกคนสามารถเรียกคุณครูได้ว่าคุณครูปิยวรรณหรือชื่อเล่นว่าคุณครูแพรค่ะ โอเค อ่า leader. Good morning, student. How are you? I'm fine. Sit down, please. โอเค คราวนี้เข้าสู่บทเรียน Unit one Unit one คุณครูมีเพลง เราจะมาร้องเพลงกัน Sing a song together. Sing a song together. Together คือเราทำไม ร้องร่วมกันหมดเลย ใช่ร้องคนเดียวไหมคะ ไม่ใช่ เรา sing a song together ร่วมกันหมดเลย เพลงนี้ชื่อเพลง Hello, how are you อ่า Hello, how are you ชื่อเพลงแปลว่า สวัสดี คุณเป็นอย่างไรบ้าง อ่า โอเค อ่า โอเค เรามาลองอ่านเนื้อเพลงพร้อมๆกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะร้องพร้อมกัน โอเคไหมคะ โอเค ready. Hello, hello, how are you? How are you? How are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you. Very good. อ่ะ เรามาลองทำท่าพร้อมกันเลยดีกว่า One, two, three. Hello, hello, how are you? How are you? How are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, Thank you. One more time. Hello, hello, how are you? How are you? How are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you. คราวนี้ช้าไป เพราะเราอยู่ป สาม แล้วเราต้องเร็วขึ้น อ่ะ เตรียมตัว one two three. Hello, hello, how are you? How are you? How are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you. Very good. Clap your hand. โอเค โอเค คราวนี้คุณครู คุณครูจะไม่ทำให้ดูแล้วนะ นักเรียนลองทำกันเอง โอเคไหม โอเคนะ อ่ะ เตรียมตัว one two three. How are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you. Very good. อ่า โอเค คราวนี้เราร้องเพลงไปแล้ว sing a song กันไปแล้ว เริ่มเข้าสู่บทเรียนต่อไป อ่า วันนี้คุณครูจะนำเสนอเรื่อง อ่ะ ผู้ชายคนนี้เขาทำมืออย่างไรคะ อ่าเขาทำมือแบบนี้ใช่ไหม แล้วผู้หญิงคนนี้เขาทำมือยังไง อ่าเขาทำมือทักทายกัน เขาทักทายกัน เขาเจอกัน เขาทักทายกัน ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า greetings การทักทาย เห็นชื่อเรื่องแล้วเด็กๆคิดว่าวันนี้เด็กๆจะได้ทักทายกันไหมคะ อ่า เด็กๆจะต้องได้เรียนประโยคการทักทายแน่นอน โอเค อ่ะ เรามาดูคำแรก ปกติเวลาคุณครูถามว่า how are you เด็กๆก็ตอบว่า I'm fine, thank you, and you? แต่เราอยู่ป สาม แล้วพูดให้เร็วขึ้น พอคุณครูถามว่า how are you? อ่าคุณครูบอก I'm fine. อ่ะ one more time เอาให้เร็วขึ้นเหมือน เราขึ้นมาจากป สอง แล้วเราต้องพูดเร็วกว่าน้อง เออ one two three. แน่รอคุณครูถามก่อน รอคุณครูถามก่อน How are you? I'm fine. อ่า โอเค คราวนี้ไม่ได้มีแค่คำว่า I'm fine เรามาดูกันว่าคำว่า ฉันสบายดี ที่เด็กๆพูดว่า I'm fine แปลว่าอะไร ฉันสบายดี เรามาดูกันว่าคราวนี้ฉันสบายดี มีกี่รูปภาพและมีกี่คำ โอเคไหม Do you understand? Yes. Very good. อ่ะคำแรก I'm fine. อ่ะ repeat after me ออกเสียงตาม teacher. I'm fine.
F F I'm fine. I'm fine. ใครไม่อย่างนี้ ใครไม่เฟอเฟอแบบนี้ I'm fine. Very good. อันแรกแล้วนะ I'm fine ฉันสบายดี มาดูกันว่ามีกี่รูป เอาแล้วนะ รูปต่อไป มาดูกันว่ารูปต่อไปจะแปลว่าฉันสบายดีเหมือนกันหรือเปล่า อ่า รูปนี้เขาทำมือเป็นไง สบายดีไหมดูเขามีความสุขไหมอ่า โอเค ออกเสียงว่า I'm very well. Repeat after me. And I'm very well. Very good. I'm very well ก็แปลว่า ฉันสบายดี ตอนนี้มีกี่รูปแล้วคะสองผู้ชายครับ ตอนนี้มีกี่รูปแล้วครับสองอ่า มาดูต่อ โอเค รูปที่สาม I'm great. I'm great. ฟังดีๆนะ Listen, everybody listen. Listen. I'm great. อ่า I'm great ก็แปลว่าฉันสบายดีเหมือนกัน ตอนนี้มีกี่รูปแล้วคะ กี่รูป I'm fine. I'm very well. I'm great กี่รูปแล้วสามอ่า โอ้ย รูปนี้ง่าย รูปนี้ง่าย I'm อะไร I'm good. One two three. I'm good. I'm good ก็แปลว่า ฉันสบายดี โอเค ง่ายไหม Very easy. I'm okay ก็แปลว่าฉันสบายดีเหมือนกัน ตอนนี้มีฉันสบายดีกี่รูปแล้ว five โอเค มีห้ารูปแล้ว อ่ะ เรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเด็กๆออกเสียงตามที่สไลด์ขึ้นเลยนะคะ อ่ะ one two three อ่ะในรูป ในรูปตรงนั้น I'm อะไร I'm fine อ่ะ โอเค ดูรูปต่อไปซิ เรามาดูรูปถัดไปซิ ว่าจะเป็นคำว่าอะไร I'm very well. Very good. I'm great. I'm good. I'm okay เหล่านี้ I'm very well. I'm fine. I'm great. I'm good. I'm okay เหล่านี้แปลว่าอะไรนะคะ ฉันสบายดี Very good. อ้าว คราวนี้ เรามาดูประโยคสนทนา สนทนา รูปนี้รูปใคร Teacher รูปนี้รูปใคร Boy student boy อ่า รูปนี้รูปใคร Teacher เพราะฉะนั้นประโยคแรกใครเป็นคนพูดคะ Teacher พูด good job. Teacher จะพูดทักทายเหมือนที่นักเรียนทักทาย teacher ตอนเช้าจำได้ไหม ที่เราบอก good morning, how are you จำได้ไหมคะ โอเค อ่ะ teacher ทักทายแล้วนะ Hello class, how are you?
I'm อะไรรูปนี้ I'm อะไร I'm fine thank you and you Teacher ก็บอก I'm fine อ่าดูรูปต่อไป โอเค รูปต่อไป Hello class how are you I'm fine เหรอ อันนี้ I'm อะไรคะ I'm great I'm great thank you and you very good Teacher ก็บอก I'm great ฉันสบายดี ดูรูปถัดไป โอเค รูปนี้ teacher ทักทายแล้วนะ Hello class how are you รูปนี้รูปอะไร Good thank you and you Teacher บอก I'm good อ่าโอเค รูปถัดไป โอเค รูปนี้ teacher ทักทายแล้วนะคะ Hello class how are you อ้าว one more time I'm very well พูดเร็วๆนะ Thank you and you โอเค I'm very well อ่า รูปนี้ง่ายมาก Hello class how are you โอเค teacher ก็สามารถตอบได้ว่า I'm very well โอเค อ่า พอมารูปนี้ รูปนี้เขาทำไม เขาโบกมือทำไมกันคะ อ่าเขาโบกมือ bye bye แล้วรูปนี้ผู้ชายคนนี้เขาโบกมือ bye bye ไหม bye bye รูปนี้ล่ะ bye bye เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องการกล่าวลา เมื่อกี้เราเรียนการทักทายไปใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เราเจอกันแล้ว คราวนี้เราจะจากกันแล้ว เราต้องกล่าวลากันก่อน โอเค เอาเสียงพร้อมกัน goodbye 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 การ การกล่าวลา very good อ่า รูปนี้เป็นยังไง ดวงดาวเยอะไหม เยอะ โอเค เพราะฉะนั้นคำประโยคนี้ sentence นี้จะต้องนึกถึงดวงดาว ถ้ามีดวงดาวจะต้องพูดประโยคนี้ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน I have to go now I have to go now ฉันไปก่อนนะ โอเค I have to go now ฉันไปก่อนนะ Very good. อ่ะ เรามาดูรูปถัดไป Next. โอเค รูปนี้ See you again. See you again. แต่เอ๊ะ ข้างหน้า มีรูปอะไรคะ รูปดาวจะต้องพูดของรูปดาวก่อนถูกไหม ต้องพูดว่าอะไร I have to go now. See you again. ฉันไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ Very good. อ้าว รูปนี้ รูปนี้ See you later. See you later. แล้วรูปนี้มีดาวไหม มีดาวอีกแล้วจะต้องออกเสียงรูปดาวก่อนถูกไหมคะ อ่ะ I have to go now. See you later. ฉันไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ Very good. ดูซิการกล่าวลายังไม่หมดนะ มีอีก มีอีก อ่ะ รูปนี้ นี่ รูปนี้นะ See you soon. See you soon. แต่รูปนี้มีทำไมเหมือนกัน มีดาวอีกแล้ว I have to go now. See you soon. ฉันไปก่อนนะ พบอะไรกันคะ พบกันเร็วๆนี้ อ่า เราจะพบกันเร็วๆนี้ โอเค รูปถัดไป ง่ายมาก รูปนี้ very easy รูปนี้ง่ายมาก อะไรนะ
Goodbye.
รูปนี้คิดว่าเป็นรูปอะไรคะ เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไร รูปเนี้ย อ่า very good เอาเสียงพร้อมกัน goodbye goodbye แต่มีดาว อ่ะไหนลองออกเสียงเองสิคะ มีดาว Goodbye ฉันไปก่อนนะ ลาก่อน อ่า รูปนี้ล่ะคะ รูปนี้เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม ใส่เขาใส่ชุดอะไรลูก อ่า ชุดนอน เพราะฉะนั้น good night good night แต่มีดาวเหมือนเดิม I have to go now. Good night. ฉันไปก่อนนะ ราตรีสวัสดิ์ อ่า ราตรีสวัสดิ์ very good โอเค ไหนทวนใหม่ ดูสิ เราลองนับพร้อมกันดีกว่า การกล่าวลา มีกี่ประโยคนะ มี I have to go now หนึ่งแล้วนะ อ่ะลองนับอันที่สอง See you again อันที่สาม See you later อันที่สี่ See you soon อันที่ห้า Goodbye and อันสุดท้าย Good night. Very good. คราวนี้ คุณครู คราวนี้คุณครูจะไปแล้ว คุณครูจะไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น example คุณครูจะไปแล้วนะ I have to go now. Goodbye. เด็กๆก็บอกว่า goodbye อ่าคุณครูบอกว่า I have to go now. See you later. เด็กๆก็บอกว่า see you later. คุณครูบอกอีก I have to go now. See you soon. เด็กๆก็บอกว่า see you soon อ่ะแล้วถ้าเด็กๆจะไปล่ะ เด็กๆจะพูดกับคุณครูว่ายังไง I อะไร I have to go now. See you อะไรดี อ่ะ see you soon คุณครูก็ต้องตอบว่า see you soon อ่ะมาดูประโยคถัดไป ว่าจะเป็นใครพูด อ่า โอเค รูปนี้ใครคะ Teacher รูปนี้ girl รูปนี้ teacher รูปนี้ boys อ่า คุณครูพูดแล้วนะ I have to go now. See you soon. Go go พูด go. See you soon. Very good. คุณครูพูด I have to go now. See you again. Boys, boy. See you again. Very good. โอเค คราวนี้ในรูปภาพ เป็นใครแล้วคะ Boy, girl, boy, girl คราวนี้คุณครู คุณครูต้องพูดไหมคะ ไม่ต้อง แต่เป็นนักเรียนพูด อ่า สุ่ม อ่า teacher จะสุ่ม อ่า เอางี้ดีกว่า ใครอาสาสมัคร Show me your hand. Show me your hand. ใครใคร ใครจะเป็น boys ใครจะเป็น boy ว่าโอเค อ่า ถือไว้ก่อนนะครับ ต่อไป ผู้หญิงคะ girls ใครดี Show me your hand. กอข้าว very good. อ่า โอเค อ่ะ เปิดแล้วค่ะ ผู้ชายเริ่มก่อนเลยครับ ผู้ชายพูดว่าไงครับ
I
I
have to go now. Goodbye.
Goodbye ก็เข้าก็พูดว่า Goodbye. Very good. Clap your hand. คนต่อไป คนต่อไป ใครเอ่ย Show me your hand. ใครครับ อ่ะผู้หญิงก่อน อ่ะผู้หญิงคนนี้ครับ โอเค ผู้ชาย boy คนไหนครับ อ๋อ โอเค คนไหนครับ คนไหนผู้ชายเร็ว อ่ะ อ่ะ โอเค คนนี้ครับ คราวนี้ให้เด็กๆ ออกมาหน้าห้อง เออ ออกมาหน้าห้องเลย อ่ะ come here come here ออกมาเร็วครับคนเก่ง come here อ้าว คนเดิม โอเค ไม่เป็นไร very good อ่ะ ผู้ชายยืนทางนู้นครับ ผู้ชายยืนทางนู้นโอเค อ้าว ดูประโยคสิครับ หนูได้ประโยคคำว่าอะไรครับผู้ชาย
I have to go now.
Go now.
Good night.
หนูก็บอกว่า good อะไรลูก
Good night.
Good night. อ้าว clap your hand. Very good. ฟังโจทย์พร้อมๆกัน Listen. Everybody listen. อ้าวทำมือตาม Listen. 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 ไหนใครยังไม่ listen เอ่ย Listen. Hand up. Hand down. Listen. ยังมีคนผิดอยู่ Hand up. Hand down. Listen. Hand up. Hand up. อ่ามีคนเอามือลง มีคนเอามือลง โอเค Look at your worksheet. ดูในใบงานของตัวเอง อ่ะคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังว่าทำอย่างไรชิบอ่ะ ดูพร้อมกัน Everybody listen. Listen ฟังคุณครูให้ดีนะ คุณครูอ่านให้ฟังแล้วนะคะ วงกลมประโยคที่เป็นการบอกลาเท่านั้นนะคะ โอเค อันที่หนึ่ง Good morning. Good morning. อ่าคำที่หนึ่งมาแล้วนะ คำที่สอง I'm great. I'm great. คำที่สาม See you soon. See you soon. อันไหนเป็นกล่าวลานะวงเลย อันที่สี่ Goodbye. Goodbye. อันที่ห้า See you later. See you later. อันที่หก Good afternoon. Good afternoon. อันที่เจ็ด Good evening. Good evening. และอันสุดท้าย Good night. Good night. อ่า Have you finished? เสร็จยังคะ เสร็จแล้วพอคุณครูบอกว่า Have you finished? ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วพูดว่า yes แต่ถ้ายังไม่เสร็จบอกว่า no โอเคไหม One more time. Have you finished? Yes. โอเค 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 ยังมีคนบอกว่า no อยู่ คุณครูได้ยิน อ่ะทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ ทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบ รูปที่หนึ่ง คำศัพท์ที่หนึ่ง Good morning สอง I'm great. อ่ะ repeat after me อ่านออกเสียงตาม teacher เลย Repeat after me. Good morning. เบาเบาอ่ะ ไม่ได้ยินเลย Good morning. โอเค very good. I'm great. See you soon.
Goodbye. See you later. Good afternoon. Good evening. Good night. Okay, have you finished? โอเค เฉลยพร้อมกันอ่ะสลับกับเพื่อน สลับกับเพื่อน สลับพื้นด้วยนะ โอเคเอาแล้วนะ One two three เอ้ถูกไหม ตรวจเลยถูกหรือเปล่าครับ อ่า รูปแรกเลย See you soon คำแรกเลยนี่ See you soon. Goodbye. See you later. Good night. Okay okay everybody. Okay. Oh, hand up, hand down, hand up, hand down. Touch your head. Touch your nose. โอเค ไหนใครถูกหมดเลย Show me your hand. ถูกหมดเลยนะ one two three four อยู่ได้ถูกหมดทุกข้อเลยนะ อ่าอ่าไหนใคร ใครผิดหนึ่งข้อ Show me your hand. ผิดหนึ่งข้อ อ่า ไหน ใครผิดสองข้อคะ ใครผิดสองข้อคะ ใครผิดสามข้อ ไหนใครไม่ถูกเลย ใครไม่ถูกเลย อ่า ไม่มีแสดงว่าห้องนี้เข้าใจแล้ว โอเค ไหน เรามาร้องเพลง sing a song อ่ะแลกกระดาษกับเพื่อนแล้วเก็บกระดาษไว้ใต้ลิ้นชักเลย เอาแล้วนะ I will count number one to five นับหนึ่งถึงห้าต้องเก็บหมดนะ one two three four five อ้าวใครยังไม่เก็บคะ เก็บกระดาษลงไปก่อนครับอ้าวเก็บลงไปข้างใต้ก่อนครับ เก็บไปก่อนครับ อ่า โอเค อ่ะ เรามาร้องเพลง sing a song together. Sing a song together คราวนี้สบตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งมองหน้าเพื่อนด้วยเวลาร้องเพลงนี้ โอเคไหม One two three. Hello hello how are you? How are you? How are you? Hello hello how are you? I'm fine, thank you. Hello hello how are you? How are you? How are you? Hello hello how are you? I'm fine, thank you. อันไหน คราวนี้เด็กๆ ลองบอกคุณครูสิคะว่า การกล่าวคำว่าฉันสบายดี ของชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่คำว่า I'm fine แต่เขามีอะไรบ้างนะคะ I'm good. I'm okay. I'm very well. I'm อะไร I'm great. I'm อะไร I'm อะไรอีกอันนึง Yes, I'm fine. แล้วประโยคการกล่าวลาล่ะคะ เวลาเราเจอรูปดาวจำรูปดาวได้ไหม ฉันฉันไปก่อนนะ จะต้องพูดว่าไง I have to go now. แล้วก็ตามด้วย see you อะไรบ้างนะ See you soon. See you again. See, see you later. มีอีกสองอันที่ไม่ใช่ see you. Goodbye. Good อะไรฮะ Good night. Very good. อ่ะ คราวนี้ คุณครู ขอตัวแทนดีกว่า ใครที่คิดว่าฉันพูด ฉันสบายดีได้ครบทุกคำเลย ห้าคำเลยเออใครบ้างคะไหน show me your hand ใครใครที่จำได้ทุกคำเลย มี I'm อะไรนะ I'm good, I'm great I'm อะไรนะ ใครจำได้ไหมคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ออกมาหน้าห้อง ออกมาหน้าห้อง ดูซิว่า คราวนี้เวลาเพื่อนๆเจอครู เพื่อนๆจะไม่แค่ I'm fine แต่เพื่อนๆจะได้พูดคำว่าอะไรบ้าง อ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะลูก
I'm good.
I'm good. โอเค
I'm okay.
I'm okay. โอเค I'm อะไรอีกคะ I'm อะไรอีก
I'm fine.
I'm fine. I'm fine. Good job. ถูกแล้วถูกแล้ว I'm อะไรอีก
I'm okay.
I'm okay เพื่อนเอาไปแล้ว I'm อะไรอีกคะ I'm I'm very อะไรนะ
I'm
I'm
very well.
I'm very well. Good job. I'm อะไรอีก
I'm good night.
อ่าอ่าแค่นี้ก่อน โอเค Clap your hand ปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือให้ทุกๆคน โอเค อ่ะ เรามาดูหน้านี้ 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 อ่า คราวนี้เมื่อกี้ทักทายแล้ว คราวนี้การกล่าวลา ใครจำได้บ้างเอ่ย ใครจำได้บ้าง คำนี้ออกเสียงว่าอย่างไร ใครจำได้ไหม Show me your hand. ใครจำได้ไหมเฮ้ยมีคนพูดแล้วเมื่อกี้ใครนะ พูดว่าอะไรนะครับ See you again. Very good. อ่ะ แล้วคำนี้ล่ะคะ See you later. Very good. คำนี้ See you soon. อ่ะ เอาเลยเลย See you อะไรคะ เอ้ย goodbye. Goodbye. Very good. อ่ะ Good night. คราวนี้ เวลาเด็กๆเล่นกับเพื่อนเสร็จ จะกลับและจะกลับบ้านและกลับบ้านและ อยู่โรงเรียนเล่นกับเพื่อนเสร็จ จะกล่าวลาเพื่อนจะพูดได้ว่ายังไง Good อะไร Goodbye แล้วเวลาเจอชาวต่างชาติ เวลาเจอชาวต่างชาติแล้วก็ good อะไร Good อะไรเวลาเราจะจากลากับเขาแล้ว Goodbye เช่นกัน very good โอเคค่ะ สำหรับวันนี้วิชาเรียนภาษาอังกฤษของเรา ก็ทำไม ก็จบลงแล้ว วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนมาก อ่าแล้วก็คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โรงเรียนปลายทางนะคะ แล้วก็ขอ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 บคุณพี่ๆช่างเทคนิคทุกๆท่านนะคะ โอเค see you goodbye goodbye.